มาต่อตัวที่ 101 ถึง 110 นะครับ 101 นะฮะถึง 110 นะครับ มันก็จะปนๆไปนะฮะ เพราะว่าเซรันตาม list 1,000 ตัวนะครับ ตัวที่ 101 นะครับ ก็จะมียากๆง่ายๆปนกันนะ ไม่ได้เรียงตามพื้นฐานหรือว่าเรียงตาม n นะครับ ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่แยกมาเป็นของตัวนี้นะครับ ก็คือยืนอยู่บนดวงอาทิตย์ก่อให้เกิดเสียง โอเคไหม ความจริงดวงอาทิตย์ข้างล่างเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนปากนะครับ ก็คือเส้นกลางเนี่ยมันจะไม่สุด เหมือนเวลาเปล่งเสียงออกมาแล้วมีลิ้นออกมาอย่างเงี้ยฮะ เป็นช่องว่างของลิ้นเนี่ยเปล่งเสียงออกมาได้ ไปยืนร้องเพลงตรงนั้นนะครับ แต่อันนี้เอาไปลิงก์กับยืนบนดวงอาทิตย์ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราจะลิงก์แล้วกันนะฮะ เพื่อให้จำคันจิตัวนี้ได้ คนญี่ปุ่นไม่ได้มาเรียนแยกแบบเรานะครับ อันนี้คือเสียงนะเป็นโอโตะนะครับ เป็นซาวนะฮะ แล้วเซนเซบวกกับอะไรเข้าไปโคโคโรนะครับ ก็กลายเป็นเสียงของหัวใจนั่นเองนะฮะ เป็นความรู้สึกหรือความหมายนะครับ อ่านว่าอินะครับ อย่างเช่นอิมิ ก็คือความหมาย โดยูอิมิ โดยูอิมิ ตัวอาจิรสชาติใช่ไหม รสชาติก็คือความหมายของชีวิต อิมินะครับ โดยูอิมิ what do you mean หมายความว่ายังไงนะครับ อิมิ หรือใส่เห็นเข้าไปก็จะกลายเป็นความคิดเห็น เห็นไหมเรารู้สึกยังไงก็บอกไปแบบนั้นนะครับ เกี่ยวข้องกับความรู้สึกแล้วก็ความหมายนะครับ อิมิ อีเคน เนาะต่างๆนะครับ ต่อไปอะไรครับ ตัวที่ 102 นะครับ ตัวนี้หัดคัดไปได้เลยนะครับ ไม่แยกอะไรทั้งนั้นละนะ ก็จะเป็นตัวอีนะครับ เอาไปใส่กับตัวอื่น ซึ่งมีหลายคำศัพท์อย่างเช่น อิขะ ต่ำกว่านี้นะครับ เซนเอ็นอิขะ ต่ำกว่า 1,000 นะครับ เซนเอ็นอิโจ 1,000 ขึ้นไป เซนเอ็นอีไนเคียวอีไนภายในวันนี้ อันนี้ก็เป็นกรอบนะครับ แล้วก็มีคนอยู่ภายใน แปลว่าภายในเนาะ อุจินะครับ อยู่ข้างในอ่ะ อยู่ข้างในนะครับ ใน นี่ ชิซึไนภายในห้องอ่ะ ชิซึไนพูรุ สระว่ายน้ำในร่มแบบนี้นะครับ ต่อไปตัวที่ 103 นะครับ 103 เนี่ยง่ายเพราะว่าสอนไปแล้วนะครับ ก็เป็นข้อความแล้วก็เป็นปากพูด you ใช่ไหม e must นะครับ ตัวนี้คือ say ถ้า hanashimasu คือ talk ใช่ไหมครับ e must นะครับ onyomi อ่านว่า เกน อย่างเช่น เกงโกะ ก็ภาษาพูดนะครับ โคโตะก็ได้ โคโตะ โคโตบะ คำศัพท์ เติมบะ ตัวใบไม้เข้าไปก็เป็นใบคำศัพท์นะครับ ถ้าเติมฮิโตริโกโตะก็เติมเตนิดหนึ่งนะครับ พูดคนเดียวแบบนี้เนาะ โดยู โดยูอิมิ เอาไปลิงก์กับตัวเมื่อกี้นะครับ โดยูอิมิ ต่อไปตัวที่ 104 นะครับ มีหลังคาบ้าน และมีส่วนประกอบที่เป็นตัว หมูนะครับ คือถ้าเราเติมเนื้อเข้าไป ตัวนี้เป็นการมองนิคุจากข้างๆนะครับเหมือนดวงจันทร์ใช่ไหมเป็นนิคุนะครับ เป็นเนื้ออะไรอ่ะ บุตะนะครับ นี่คือหมูนะ หมูบุตะหรือธงใช่ไหมธงโคสึ ทงคตสึ ราเมง เป็นซุปกระดูกหมูนะครับ เอาหมูเนี่ยไปเลี้ยง แต่ละบ้านก็จะมีหมูใช่ไหม เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นบ้านนะครับ ตัวบ้านก็คือเอ เอนะครับออนยามิอ่านว่าคะนะครับคาโซคุเผ่าที่อยู่ในบ้านนะ อ่านว่ายะก็ได้ อย่างเช่นอาคิยะบ้านที่ว่างบ้านร้างแบบนี้นะครับ ก็ค่อยๆเก็บศัพท์ไปเราก็จะได้เสียงออนโยมิด้วยนะครับ เสียงคุณโยมิด้วย ต่อไปตัวที่105นะครับ เนี่ยอันนี้เอาไปลิงก์กับหมูนะเป็นบ้านนะครับคาโซคุ อันนี้น้องนี่นะครับ เป็นหัวนะครับ หัวกระเซาะกระเซิง นี่ ถืออะไรไปเต็มไปหมดเลยนะครับ แบกเป้ไปนะฮะ แล้วก็หัวใจครับ หัวใจแบบว่าเร่งรีบมากอิโซกุ อิโซอิเดะอิโซอิเดะฮายาคุฮายาคุเร่งรีบใช่ไหมครับออนยามิอ่านว่าคิว คิวนี่เจอบ่อย อย่างเช่นตกคิว รถด่วนพิเศษรถไฟใช่ไหมครับคิวโซคุรีบเร่งใช่ไหมครับคิวคิวฉะรถ ด่วนที่จะต้องไปช่วยเหลือผู้คนแบบนี้นะครับ ก็เป็นอิโซกุเร่งรีบนะฮะอันนี้เป็น verb แต่ว่าถ้าฮายาคุฮายาคุนั่นน่ะมาจากฮายายที่แปลว่าเร็วใช่ไหมครับ เปลี่ยนเป็นคูนิดนึงก็กลายเป็น adverb นะฮายาคุฮายาคุต่อไปตัวที่106นะครับ มาง่ายๆกันบ้าง เราเรียนตัวใหญ่ไปแล้วนะครับ เราเติมติ่งให้นิดนึง มันก็จะกลายเป็นสุนัขตัวใหญ่นะครับ แต่ญี่ปุ่นเลี้ยงตัวเล็กๆ มันก็จะเสียงว่างว่างว่างนะครับ หมาคืออะไรฮะ สุนัขอินุนะครับ ออนโยมิอ่านว่าเคน อย่างเช่นบังเคนสุนัขเฝ้ายามใช่ไหมโคอินุสุนัขตัวเล็กๆนะครับมาเคอินุหมาขี้แพ้แบบนี้นะครับ เติมติ่งเข้าไปความหมายก็เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเอาติ่งไปข้างล่างเนี่ยก็จะกลายเป็นอ้วนนะฮะเป็นเต้าอ้วนนะ ติ่งอยู่ให้ถูกนะ มีใหญ่แล้วก็ติ่งนะครับ ข้างบน เป็นสุนัขนะครับอินุ ตัวที่107 กลับมาเป็นทีมอนนะบ้างนะครับ บวกกับตัวนี้ เซเอาไปลิงก์กับตรงปลายแล้วกันนะครับ ผู้หญิงเกิดทีหลัง ผู้หญิงเกิดตอนปลายเป็นน้องสาว ถูกต้อง อิโมโตะ คืออิโมโตะ อิโมโตะออนยามิอ่านว่าไม่นะครับ คือตัวนี้นะ ถ้ายาวๆนะครับ จะอ่านว่ามัตสึแปลว่าตอนปลาย แต่ว่าสั้นๆเนี่ย มันมีอีกตัวหนึ่งนะ จะแปลว่ายังนะครับ มิไร อนาคต อนาคตที่ยังไม่มาถึงแบบนี้นะครับ ถ้ามัตสึก็เป็นปลายที่เราเรียนไปใช่ไหมเน้นมัตสึนะครับแต่พอเป็นส่วนประกอบของคันจิตัวอื่นบางทีรูปลักษณ์มันอาจจะเปลี่ยนนะครับเราจะเอาไปลิงก์ตัวไหนนะครับก็แล้วแต่เราแล้วแต่เอาไปสร้าง story ได้หมดไม่มีผิดนะฮะ อิโมโตะนะครับไมก็คือชิไม พี่น้องสาวนะครับ พี่สาวน้องสาวนั่นเอง ชิไมก็พี่มาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยน้องนะ ชิไมพี่สาวน้องสาวนะครับ ตัวที่108นะครับ ตัวนี้ก็จำไปเลยนะ นี่ อิโรนะครับ อิโรอิโรเซเติมไม้ยมุกเข้าไปมายมกมายมกนะครับอิโรอิโรตัวนี้เป็นเหมือนไม้ยมกนะฮะซ้ำๆกันฮิโตะบิโตะอย่างเงี้ยนะครับก็เติมตัวนี้เข้าไปเนาะเป็นผู้คนนะอิโรอิโรก็หลากหลายสีใช่ไหมครับหลากหลายนะครับอิโรอิโรอิโรนะฮิโตะนะครับอันนี้ไม่อ่านว่าชิกิ อย่างเช่นชิกิชิ เติมกระดาษเข้าไปใช่ไหมก็จะกลายเป็นกระดาษแข็งลายจุดทองที่ใช้เขียนพู่กันนะครับก็จะเห็นบ่อยๆนะชิกิชินะครับเขาเอามาเขียนเหมือนอะไรอะ friendship ใช่ไหมครับเวลาแบบจากลากันก็จะให้หลายๆคนเขียนนะครับเขาเรียกชิกิชิเนาะอ่านว่าโชกุได้ด้วยนะครับ อิโร สีก็ต้องจำให้ได้นะครับ นอกจากสีพื้นฐานใน N5 นะครับคุโร ชิโรอากะใช่ไหมก็จะมีคีโรอะไรพวกนี้นะครับ ลงท้ายด้วยอิโรอิโรนี่เหมือนกัน109ครับ ตัวที่109มาอยู่ข้างบนนี้นะฮะ109เนี่ยเป็นตัวนี้เลยนี่ ยืนอยู่บนดวงอาทิตย์ ร้องร้องหรือความจริงมันเป็นปากใช่ไหมพูดออกมานะครับ ก็คือโอโตะเป็นเสียงนะครับเป็น sound นะ มันจะมี voice ใช่ไหมครับ voice ก็คืออะไร เป็นเสียงคนเสียงสัตว์เนี่ยนะครับโอโตกัสดุมีเสียงก้องแก้งก้องแก้งอย่างนี้นะครับ อนนี้ไม่อ่านว่าอนนี่อนอะไรอนกักคุเสียงที่ฟังแล้วสนุกนะครับก็คือดนตรีนะครับหัตสึออนเสียงที่เปล่งออกมาหัตสึออนกอีสำเนียงดีพูดชัดเนี่ยนิฮงโกโนหัตสึออนกอีเดสเน่นะครับอ่านว่าเนะก็ได้ หัตสึเนะมิคุจำได้ปะหัตสึเนะเสียงที่ เริ่มต้นออกมาใช่ไหมครับวัวคาลอยใช่ไหมครับฮัตสึเนะนี่ฮัตสึเนะมิคุนะครับและตัวสุดท้ายนะครับตัวที่110มีปากนะครับข้างล่างเป็นอะไรนะ ตอบมาข้างล่างคืออะไรข้างล่างคือตัวนี้ หอยนะครับหอยเบี้ยเป็นเงินนั่นเองนะครับพอจ่าย หอยเบี้ยไปเราก็จะได้เป็นสมาชิกมีปากมีเสียงกับเขานะครับอ่านว่า in เป็น member อย่างเช่นไคชาอินเป็น member ของบริษัทก็คือพนักงานบริษัทนะครับ วันนี้เราได้เรียนอะไรไปบ้างตัวแรกนะครับ มีเสียงของหัวใจนะครับก็คือ ความรู้สึกหรือความหมายอีมินะครับตัวอีนะครับอีขะอีโจอีไนเยอะเลยนะครับ แล้วก็พูดเนาะ eu นะครับ say 家บ้านนะครับ คาโซคุ อิโซกุเร่งรีบนะครับ ฮายากุฮายากุ อิโซอิเดะอิโซอิเดะ อินุ อิโมโตซังนะครับ อิโรอิโร แล้วก็อะไรครับ โอโตนะครับ แล้วก็ in member เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีก 10 ตัวนะครับ これで終わりましょう。お疲れ様でした。